ลงลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมา ลงมา
ลงมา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  ลงมาลงมา
จังหวัดตาก ทหารรวบหนุ่มใหญ่หัวใสดัดแปลงใต้ท้องรถบรรทุกซุกแรงงานต่างด้าว แปด คน แต่ไปไม่รอดถูกจับคาด่าน เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกา ทหารเฉพาะกิจราชมนูญโดยร้อย รอสี่สามสาม ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.แม่สอด ฝ่ายปกครอง และเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจ ได้ร่วมกันตรวจค้นรถบรรทุกกึ่งพ่วง สิบแปด ล้อ โดยมีนายโอบนิธิ นามสมมุติเป็นผู้ขับขี่ เกิดเหตุบริเวณจุดตรวจหน้าด่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง จากการตรวจสอบพบการดัดแปลงใต้ท้องรถทำเป็นกล่องไม้ โดยมีแรงงานต่างด้าวซุกซ่อนอยู่ภายในจำนวน แปด คน เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้ควบคุมตัวคนขับรถและแจ้งข้อหาช่วยเหลือซ่อนเร้นบุคคลต่างด้าว ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายพร้อมตรวจยึดรถบรรทุกและนำแรงงานต่างด้าวส่งพนักงานสอบสวน สภ.แม่สอด เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ภาพข่าวทีมข่าวจังหวัดตาก พี พี News Thailand รายงาน